Yutana Pinsuwan จะมานำเสนอเรื่องการคำนวณเวลา CPU ทั้ง 3 แบบ 1แบบที่ 1 การจัดคิวแบบ FCFS การจัดคิวแบบมาก่อนได้ก่อนเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุด process ใดเข้ามารอในคิวก่อนจะมีสิทธิครอบครอง CPU ก่อน process ที่ได้ครอบครอง CPU จะทำงานไปจนเสร็จไม่มีระยะเวลาความต่ำข้อใดคือการจัดคิวทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อน ตัวอย่างการจัดคิวเมื่อมี3 process คือ A B C process A ต้องรอในการประมวล 0 วินาที process B ต้องรอในการประมวลผล 15 วินาที process C ต้องรอเวลาในการประมวล 16 วินาที เวลาในการเฉลี่ยในการรอคือ 0บวก15บวก16 หารด้วย3ความ3 process เท่ากับ 10.33 วินาที แบบที่ 2 การจัดคิวแบบงานสั้นทำก่อน จากปัญหาของการจัดคิวแบบมาก่อนได้ก่อนจึงทำให้เกิดแนวคิดที่คัดเลือก process ที่ต้องการเวลาในการทำงานน้อยที่สุดเข้ามาใช้ CPU ก่อนเพื่อทำให้ process ที่ต้องการเวลาในการทำงานน้อยจบออกไปได้โดยเร็ว และจำนวน process ที่รออยู่ในคิวก็จะมีจำนวนลดลง ตัวอย่างการจัดคิวมี4 process A B C D ต้องการใช้ CPU โดยมีการจัดลำดับเข้ามาในการเป็นคิว A B C D เวลาในการเฉลี่ยในการรอ D คือ 0 A คือ 3 C คือ 9 B คือ 16 เท่ากับ 28 หาร 4 process เท่ากับ 7 เวลาเฉลี่ยในการทำงานเสร็จคือ D คือ 3 A คือ 9 C คือ 16 B คือ 24 เท่ากับ 52 หารด้วย4 process คือ 13 ปัญหาสำหรับการจัดคิวแบบ SJF คือตัวจัดคิวระยะสั้น ไม่ทราบว่าแต่ละ process ต้องการใช้เวลาเท่าใด วิธีแก้คือให้แต่ละ process กำหนดเวลาที่ต้องการใช้ในการใช้ CPU มาให้ด้วยให้ OS สร้าง process เพื่อคำนวณเวลาโดยประมาณของแต่ละ process ที่ต้องการใช้ CPU แบบที่ 3 การจัดคิวแบบตามลำดับความสำคัญ วิธีนี้จะมีการจัดลำดับความสำคัญให้กับแต่ละ process ที่ต้องการใช้ CPU process ที่อยู่ณต้นคิวก็จะเป็น process ที่มีความสำคัญมากที่สุด และลดลงเรื่อยๆ process ที่อยู่ท้ายคิวคือ process ที่มีความสำคัญต่ำสุด ถ้ามี process ใหม่เข้ามาในคิวก็จะมีการแซงคิวได้ ถ้า process ที่เข้ามาใหม่มีลำดับความสำคัญสูงกว่า process ที่กำลังบรรจุอยู่ในคิว ตัวอย่างการจัดคิวเมื่อมี4 process A B C D ต้องการใช้ CPU โดยมีการจัดลำดับเข้ามาในคิวคือ A B C D process B ต้องรอเวลาในการประมวลผล 5 วินาที process A ต้องรอการประมวลผล 6 วินาที process C ต้องรอการประมวลผล 16 วินาที เวลาเฉลี่ยในการรอคือ 0บวก5บวก6บวก16 เท่ากับหารด้วย 4 เท่ากับ 6.75 วินาที เวลาเฉลี่ยในการทำงานเสร็จคือ 5บวก6บวก16บวก18หาร 4 เท่ากับ 11.25 วินาทีจบการเสนอครับ ขอบคุณครับ